วิธีการใช้ยาเหน็บช่องคลอด ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก่อนเริ่มใช้ยา หากรู้สึกอยากปัสสาวะ ให้ปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อน ขั้นตอนที่ สอง ล้างมือให้สะอาด ขั้นตอนที่ สาม แกะห่อยาออก แล้วจุ่มเม็ดยาในน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง วินาทีพอให้ยาชื้น ขั้นตอนที่ สี่ นอนหงายหรือนั่งเอนตัวไปด้านหลัง จากนั้นชันหัวเข่าขึ้นและแยกขาออก ขั้นตอนที่ ห้า สอดยาเข้าช่องคลอด โดยให้ด้านบนเข้าไปก่อน และใช้นิ้วดันยาเข้าไปให้ลึกที่สุด ขั้นตอนที่ หก นอนในท่าเดิมประมาณ สิบห้า นาที คำแนะนำเพิ่มเติม หนึ่ง เมื่อสอดยาแล้ว ควรนอนท่าเดิมนิ่ง ๆ จนกว่ายาละลายหมด สอง ควรเหน็บยาติดต่อกันทุกวันตามจำนวนวันหรือขนาดยาที่แพทย์สั่งจ่าย สาม ควรใช้กระดาษชำระซ้อนทบกันหลาย ๆ ชั้นรองที่กางเกงใน เพื่อรองรับส่วนของเม็ดยาที่จะละลายไหลออกมา